ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ มุมเดิมนะคะ ก็คือวันนี้มีข่าวแบบน่าสนใจมากนะคะ ก็คือที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ นุชก็จะจดมาในนี้นะคะ คือ ตอนนี้นะคะสู้รบกันแล้วนะคะ ก็คือเซนวีวันนี้ตั้งแต่ ตีสี่ ตีสี่ครึ่งประมาณตีสี่นะคะ ก็คือสู้รบกันนะคะ นุชก็ได้ยินนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ตื่นใช่ไหมคะ ไม่ตื่นเราก็คิด เป็นเสียงเป็นเสียงฟ้าร้องหรือเปล่านะคะ ก็คือ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะคะ นุชก็เลย ลองฟังดูไม่ใช่นี่นะไม่ใช่นี่นะก็คือมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือมาเรื่อยๆได้ยินเรื่อยๆ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ยินแบบกล้องมากขนาดนั้นนะคะ ก็คือปลึงปลึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้นุชไม่มีไม่มีไฟชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็คือว่า สองสามวันที่ผ่านมาฝนตกหนักนะคะ ก็คือ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ไม่มีนะคะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ชาร์จแบตแล้วก็แบบ อยากรู้ข่าวนะคะ ก็คือ ทำไงไม่ได้ก็คือ เช้าขึ้นมานะคะ สว่างขึ้นมานุชก็เลยไปขอชาร์จที่บ้านพี่นะคะ ยิ่งสว่างนะคะ ก็เสียงก็คือได้ยินมาแบบไกล ใกล้นะคะ ก็คือแบบได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เมืองลาเซียวนะคะ ก็คือเข้าโจมตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็คือว่าเขาจะล้อมรอบใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาเข้าแล้วนะคะ ก็คือ ยิงยิงเข้าไปแล้วนะคะ ก็คือเมื่อวาน วันนี้ตอนเช้านะคะ ก็เลยโทรหาโทรหาอานะคะ ที่ เราไปอยู่บ้านเขาเมื่อสงครามนะคะ ก็คืออาก็บอกว่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงก็คือประมาณห้าทุ่มนะคะห้าทุ่มเมื่อวานห้าทุ่มเมื่อวานนะคะ ก็คือวันที่สองเดือนกรกฎานะคะสองพันยี่สิบสี่นะคะ ก็คือ เขาจะยิงลูกปืนออกนะคะ ก็คือออกไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือตอนเช้าก็จะเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็คือถึงจะได้นอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็คือตอนเช้าก็คือที่นี่ตอนประมาณตีสี่กว่าที่นี่ก็ได้ยินได้ยินได้ยินเรื่อยๆนะคะ ก็คือ แล้วก็นุชก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบไปชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ แล้วกลับมาแล้วก็ลูกสาวก็งอแงวันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ ก็ เอาเด็กมาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็นุชก็เลยไปซื้อของนะคะ ก็คือไปซื้ออ่าพวกมาม่าน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ เทียน แล้วก็นุชไปซื้ออะไรอีก ไปซื้อชูเช่นะคะ ก็คือจะเป็นเมี่ยงนะคะ ก็คือเวลา เราก็คือถ้าไม่มีกับข้าวอะไรนะคะ ก็คือเราก็ใส่ในข้าวแล้วก็น้ำมันราดแล้วก็สามารถกินได้นะคะ อันนี้คือ นุชมาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้านะคะ แล้วก็พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บนะคะ นุชก็เลย อ่า ฟังสถานการณ์ก็อ๋อยังอยู่ไกลนิดนึงแต่มันคงไม่ไกลมากนะคะเราถึงได้ยินเสียงนะคะแต่ถ้ามันไกลจริงๆเหมือนอย่างที่เมืองล่าเสี้ยวนะคะเราก็คงไม่ได้ยินเสียงนะคะแล้วทีเนี้ยนุชก็เลยไปในไปในตลาดเพราะว่าวันนี้นะคะก็คือรถพ่วง เอ่อร้านร้านอ่าเขาจะเรียกอะไรที่นี่เขาจะเรียกว่าซีเตะก็คือจะเป็นละอาจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถพ่วงนะคะก็คือพ่วงข้างพ่วงข้างหลังเขาก็จะมาขายของไงคะก็คือไม่มาเราก็เลยแบบ ไม่มาแล้วก็ไปในเมืองพอไปในเมืองก็คือไม่ค่อยมีรถนะคะก็คือรถก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแล้วก็นุชก็ไปแล้วก็ไปซื้อ กุนเชียงนะคะก็กุนเชียงพม่าสามถุงแล้วก็ไปซื้ออ่าเนื้อเนื้อแดดเดียวนะคะน่าจะเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะถ้าเป็นพูดภาษาไทยอ่าอันนั้นด้วยนะคะแล้วก็อ่าไปซื้อหมูมาด้วยนะคะอ่าแล้วก็นุชก็ไปทานข้าวก๋วยเตี๋ยวนะคะก็คือจะมีคนฝั่งชายแดนนะคะก็คืออ่ามันจะเป็นเซียนหวีล่าเซี่ยวนะคะแต่ว่าไกลจากที่นี่หลายกิโลอยู่นะคะหลายกิโลอยู่เขาก็บอกว่าตอนเช้าได้ยินเสียงปืนทับปะทะกันนะคะหลังจากนั้นก็คือมีเสียงแบบว่าปืนใหญ่นะคะลงลงลงเรื่อยๆนะคะเขาก็เลยอยู่ไม่ได้นะคะตอนนี้เขาก็อพยพมาอยู่ที่แถวเมืองล่าเซี่ยวแถวขอขออภัยนะคะแถวเมืองแสนหวีนะคะ แถวเมืองแสนหวีเขาก็เลย มาแล้วก็ถามจากตรงนั้นนะคะว่าตอนนี้เป็นสงครามแถวไหนก็คือชายแดน ชายแดนแซนหวีลาเซียวนะคะแล้วก็พอพอนุชกลับมาจากตลาดนะคะก็คือเห็นเรื่อยๆนะคะก็คือรถ รถที่เข้าในเมืองนะคะก็คือจะมีสัมภาระมีกระโปรงกระเป๋านะคะก็คือเข้ามาในเมืองเรื่อยๆแล้วก็ใจก็แบบไม่ค่อยดีตอนนี้ยังได้ยินเสียงอยู่นะคะตอนที่นุชอัดคลิปอยู่นะคะก็กี่โมงแล้ว เดี๋ยวนะคะนุชดูให้ตอนนี้สิบโมงเช้านะคะวันที่สาม เดือนเจ็ดสองพันยี่สิบสี่ สิบโมงเช้านะคะได้ยินเสียงเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนั้นก็พอนุชกลับมาจากที่ที่ตลาดปุ๊บนุชก็มาเล่าให้แถวแถวซอยที่นุชอยู่นะคะก็คือเล่าให้ฟังว่า เขาตอนนี้เขาสู้รบกันแถวไหนนะคะก็คือทุกคนก็เตรียมตัวนะคะก็คือหลายๆคนนะคะนุชก็มาแต่กับข้าวกับข้าวนิดหน่อยนะคะก็คือเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็ไปซื้อน้ำมันรถด้วยนะคะก็ใส่น้ำมันรถเครื่องด้วยนะคะก็คือหลายๆอย่างที่เราเตรียมตัวไว้ได้นะคะเราก็เตรียมตัวไว้นะคะ แต่เมืองลาเซียวนะคะหนักแล้วนะคะก็คือ ตอนนี้มาแล้วนะคะมาแล้วนุชจะเล่าที่นุชจดไว้นะคะก็คือ เมืองลาเซียวมันก็จะมีทางออกหลายทางใช่ไหมคะทางที่มาแซนบีก็คือ ลาเซียวเมืองเต็มแถวเมืองเต็มนะคะก็คือจะขึ้นมาทั้งเมืองแสนวีนะคะสู้รบกันนะคะก็คือสองฝ่ายฐานพม่ากับสามพี่น้องสู้รบกันนะคะแล้วก็ถนนเดิมถนนเดิมถนนดั้งเดิมนะคะก็คือแถว ปางผาดเมืองหลีนะคะแล้วก็แถวฝั่งนู้นน้ำพุน้ำต้นนะคะโขโขก็คือสะพานนะคะตรงนั้นก็คือปะทะกันนะคะอันนี้จะเป็นสองสองทางออกสองทางแล้วนะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือน้ำปอง น้ำปองก็คือสู้รบกันแล้วนะคะก็คือ แล้วก็มาอีกทางหนึ่งก็คือหนองหมอน หนองหมอนจะอยู่ในจังหวัดลาเซียวแต่ว่าจะเป็นเมืองอ่าอำเภอน่าจะเป็นอำเภอนะคะ อำเภอหนองหมอน จังหวัดลาเซียว ตอนนี้ก็สู้รบกันนะคะ แล้วก็ คือถนนทุกทางนะคะตอนนี้คือปิดตอนนี้ณตอนนี้นะคะลาเซียวนะคะก็คือ ปิดทางเข้าทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือออกไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าจะไปมันตะเลต้องไปเส้นทางลาเซียวน้ำปอง ไปทางมันตะเลนะคะก็คือมันก็จะมีหลายๆเส้นทางเอ่อหลายๆหลายๆหมู่บ้านหลายๆเมืองนะคะที่จะต้องสัญจรนะคะก็คือเอาง่ายๆก็คือลาเซียว น้ำปองก็คือ ไปไม่ได้แล้ว ลาเซียวไปทั้งหนองมอนก็ไปไม่ได้แล้วนะคะก็คือ ไม่มีทางออกแล้วลาเซียวจะมาที่แซนวีมาทั้งเมืองเต็มปิดนะคะมาทั้งถนนเดิมปิดนะคะตอนนี้คือล้อมหมดแล้วนะคะก็คือ ทำใจอย่างเดียวนะคะหนีออกไปไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านะคะก็คือนุชโทรหาป้านะคะที่นุชไปไปอยู่บ้านเขาเหมือนกันนะคะตอนที่สงครามป้าก็บอกว่า ไปไหนไม่ได้แล้วนะคะปิดหมดแล้วแล้วก็เมื่อวานก็คือมันเป็นมีเสียงปืนใหญ่จากเมืองลาเซียวออกไม่ออกไปออกไปนอกเมืองนะคะที่การสู้รบกันอยู่นะคะออกไปเรื่อยๆนะคะไปที่เมืองนำปองนะคะเสียชีวิตหนึ่ง นะคะวันนี้ตอนเช้านะคะเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็คือฝั่งไหนนะคะฝั่งน่าจะเป็นฝั่งสามพี่น้องนะคะก็คือ ปะทะเข้าไปนะคะตอนนี้ก็ มีเสียงปะทะเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อเมื่อคืนก็คือจะได้ยินเสียง ทิ้งระเบิดออกไปนะคะแต่ตอนนี้คือเข้าออกเข้าออกเรียบร้อยนะคะก็คือโดนบ้านหนึ่งหลังนะคะก็คือจะเป็น บิวฮาลานนะคะก็คือจะเป็นเมืองลาเซียวใน ในอำเภอใหญ่ของเมืองลาเซียวนะคะก็คือ มันจะเป็นปอกก็คือจะเป็นซอยนะคะเขาจะเรียกว่าปอกหนึ่งปอกสองปอกสามปอกสี่นะคะก็คือประมาณนี้นะคะ อ่าคน อุ๊ย แล้วก็ส่วนแถวในเมืองลาเซียวนะคะก็คือช็อตตรงนะคะนุชก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นระเบิดแบบไหนนะคะก็โดนบ้านหลังหนึ่งนะคะก็คือกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะคะหกคน เสียชีวิตหกคนเช้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่เมืองลาเซียวณตอนนี้นะคะก็คือวันที่สามเดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่นะคะแล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้ตอนที่นุชอัดตอนประมาณสิบโมงกว่าๆนะคะก็คือได้ยินเสียงแต่ตอนนี้ก็เสียงได้ยิน ก็คือเงียบไปแล้วนะคะ เงียบไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหลายๆคนนะคะนักการ ไม่ใช่ว่านักการเมืองนะคะ ก็คือเขาก็อาจจะรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อยนะคะ เขาก็บอกว่าจะส่วนจังหวัดแสนวีนะคะ เพราะว่าไม่มีสองกลุ่ม ตึงเครียดแล้วก็ ตึงเครียดต่อกัน แล้วก็ไม่มีการแบบว่าไม่มี ไม่มีทั้งสองฝ่ายอยู่ในเมืองแสนวีก็อาจจะไม่ได้กระทบ เยอะเท่ากับ เมืองลาเซียวนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่แน่ใจว่า ต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็เตรียมตัวกันเกือบทุกๆคนแล้วนะคะ เพื่อที่จะออกไปนะคะ แล้วก็พี่อีกคนนึงเขาก็มาบอกว่า ถ้าไปอีกทีนึงต้องไปที่เมืองหูปางนะคะหูปางก็จะเป็นเขตของ เขตของว่านั่นเองนะคะ ก็เขาจะมีที่เพื่อที่จะอพยพนะคะ อพยพหนีสงครามเขาก็มีที่รับรองนะคะ อันนี้ได้ยินมาก็คือดีใจไปนะคะ ก็คือสามารถ ไปทางนู้นได้นะคะ ถ้าจริงๆแล้วต้องหนีจริงๆ ก็คือนุชก็จะไปฝั่งนู้นมากกว่านะคะ เพราะว่าลาเซียวก็ลงไม่ได้แล้วนะ เพราะส่วนในเมืองลาเซียวทุกๆที่นะคะโดนล้อมหมดแล้วนะคะ ก็คือได้ยินเสียงกับทุกที่นะคะ อันนี้ก็ ข่าวที่นุชได้มาเช้านี้ แล้วก็ส่วนสะพานอีกอันนึงก็คือสะพานน้ำปองเมืองใหญ่นะคะ ก็คือสะพานน้ำมานะคะ หักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนั้นที่นุชไปหนีไปท่าชิเหล็กได้ดีหนีไปที่ท่าชิเหล็ก เพราะว่าสะพานหลายๆที่หลายๆทางขาดหมดแล้วนะคะ เหลือแค่สะพานที่นุชบอกตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้หักเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับที่จะออกไปข้างนอกก็หาทางได้ยากแล้วนะคะ แต่ก็ลองดูสัก สองสาม วันนะคะ อาจจะมีเส้นทางเพื่อที่จะออกไปก็คือจะเป็นเส้นทางลัดเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของสงคราม รัฐฉานเหนือนะคะ ก็คือเมืองลาเซียว ลาเซียวสีป้อจอกแม่น้องเขียวเมืองกุด นะคะ ตอนนี้นำปองก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่นุชได้มานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย